ผมเนี่ยมีพื้นฐานแค่ทางธุรกิจ แต่ไม่มีพื้นฐานเทคโนโลยีเลย CodeKit เนี่ยครับคือตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมองจากโอกาสที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองก่อน คือผมเนี่ยมีพื้นฐานแค่ทางธุรกิจ แต่ไม่มีพื้นฐานเทคโนโลยีเลย เวลาที่เราไม่มีพื้นฐานเทคโนโลยีเนี่ยแล้วเราอยากจะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่อง coding เนี่ยสำหรับเขาคือเรื่องยากมาก ตอนเราทำธุรกิจ ทางอินเทอร์เน็ตนะผมมาจากธุรกิจอินเทอร์เน็ตก่อนขายของทางอินเทอร์เน็ต แล้วเราต้องทำเว็บไซต์ พอเราต้องทำเว็บไซต์ปุ๊บ มันก็เริ่มต้องมีความรู้ทางเทคโนโลยีมาแล้ว ตรงนั้นเราเลยเริ่มเห็นตั้งแต่เมื่อก่อนที่จะทำสตาร์ทอัพตัวนี้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเทคโนโลยีเลย ไม่มีพื้นฐาน coding เลยเนี่ย คุยกับโปรแกรมเมอร์ไม่รู้เรื่อง ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะต้องไปศึกษาแล้ว แต่พอไอ้อยากจะไปศึกษาเนี่ยครับ ก็ไปเจอ pain ว่าการเรียน coding เนี่ยคือมันเรียนยากมาก คือถ้าเราไม่มีพื้นฐานมาก่อนนี้แทบจะ เป็นไปไม่ได้เลย ทีเนี้ยพอเรามี pain ตรงนี้ประกอบกับเรื่องนี้อยู่ในใจมาตั้งนานแล้ว แล้วประกอบกับการศึกษาไทยเนี่ยเขาเพิ่งมีประมาณสักปี 60 61 มันมีประกาศออกมาว่าประเทศไทยเหมือนต้องเริ่มเรียน coding แล้วนะ coding ไปอยู่ในหลักสูตรแล้ว อันนี้ก็แวบมาในหัวเราอีกครั้งเลยว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราเคยพยายามจะเรียนนี่ แล้วทำไมมันไม่ work วะ แล้วตอนนี้จะมาบังคับเด็กเรียนทั้งหมด เราเลยจึงเริ่มขุดโปรเจกต์ขึ้นมากลับมาศึกษาว่าเฮ้ย แล้วปัจจุบันเนี้ยถ้าจะเรียน coding ให้รู้เรื่องเนี่ยต้องทำยังไง ถ้าเกิดว่าเราคิดแค่ว่าเราทำคลาสห้องเรียนธรรมดา เราก็คงไปใช้ YouTube แต่ว่า CodeKit เนี่ยมันมีจุดแตกต่างนะครับ คือเราเอาการมันเหมือนหลักเมืองนอกเนาะ คือเขาเอาการเรียน coding มาเป็น interactive หมายความว่าเราพิมพ์บนคอมปุ๊บ แล้วเราสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ด้วยโค้ดเนี่ย แล้วผลลัพธ์มันออกเลย และการเรียนเนี่ยพิมพ์ปุ๊บผลลัพธ์ออกพิมพ์ปุ๊บผลลัพธ์ออกเนี่ย มันทำให้การเรียนมัน smooth CodeKit เป็นเว็บไซต์ออนไลน์ เว็บไซต์เรียน coding ออนไลน์นะครับ แต่จุดแตกต่างก็คือการเรียน coding บน CodeKit เนี่ยไม่ใช่วิดีโอนะครับเขาเรียกว่าเป็น Interactive Code นะครับแปลว่าเราพิมพ์ปุ๊บแล้วมันจะเรียนได้ด้วยตัวเองเลย โดยที่เราไม่ต้องกดวิดีโอดู บทเรียนมันจะอยู่บนนั้นนะครับแล้วก็พิมพ์พิมพ์แล้วขึ้นเลย เหมือนถ้าเทียบแล้วเหมือนเราเล่นเกมครับ เหมือนเรา มีด่านหนึ่งให้ทำด่านหนึ่งทำอย่างนี้นะพิมพ์พิมพ์เอ้ยไม่ผ่านเว้ยมันก็จะบอกมาวิธีปราบบอสวิธีสู้กับบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราก็พิมพ์จนผ่านนะครับเสียงตอบรับต้องบอกว่าค่อยๆมานะครับแต่ว่าของเราเนี่ยได้อานิสงส์จากทนตรงโควิดนิดนึงในขณะที่physical เนาะมันเจอกันไม่ได้ทำให้คุณครูเนี่ยต้องเริ่มมองหาว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะมี tools ออนไลน์ให้เด็กเรียนได้ โดยที่ไม่ต้องเจอกัน เรียกว่าเรา launch ที่เป็นpublic scale จริงๆอ่ะคือปี 2020 นี่เองก่อนโควิดนี่เอง พอ launch ปุ๊บก็ โควิดมาปุ๊บเราก็เลยได้โอกาสนะครับในการทำหลักสูตรออนไลน์แจก ก็จากตรงนั้นเนี่ยวันเดียวเนี่ยมี register เข้ามา 500 กว่าลงแต่ว่าเราทำจริงได้ไม่ถึงเพราะว่า capacity ในการทำงานเราไม่ถึง 500 นะครับปัจจุบันนี้ก็มีประมาณ 50 กว่าโรงเรียนที่ใช้อยู่สำหรับคุณครูนะครับต้องพูดถึงตรงนี้เลยเพราะว่าทาง CodeKit เนี่ยฮีโร่ของเราคือคุณครู คุณครูถือว่าเป็นลูกค้าหลักของเราแล้วกันนะครับสำหรับคุณครูเนี่ยครับคนที่ต้องสอนเด็กๆนะครับ CodeKit เราเปิดให้คุณครูลองใช้ฟรีแล้วนะครับคุณครูสามารถเข้าไปที่ CodeKit ลงทะเบียนในฐานะครู แล้วก็ทดลองเปิดคลาสเรียนเปิดคลาสใช้สอนได้เลย ปัจจุบันเนี่ยสามารถสอน Python Java C JavaScript นะครับสอนสร้างเกม สอนสร้างเว็บได้นะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคอร์สที่เป็น basic ที่เรามีอยู่แล้ว และก็มีอีกคอร์สหนึ่งที่คุณครูเนี่ยสามารถจะ create คอร์สของตัวเองได้ เมื่อคุณครูสอนเนี่ยคุณครูสามารถจะสร้างโจทย์ของตัวเองเอาไว้ใช้สอนได้ แล้วก็เก็บเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของคุณครูเองหรือของทางโรงเรียนเอง อันนี้เราก็มีระบบให้คุณครูใช้สตาร์ทอัพรุ่นใหม่นะครับอย่าไปคิดว่ามันยุคนี้คนมันเยอะแล้ว หรือทำแล้วจะ fail ยุคนี้หาเงินยากหางานยาก อย่าไปคิดแบบนั้นเลยครับ เราเป็นผู้ประกอบการนะครับ เรามองหาโอกาสเสมอว่ามีอะไรโอกาสอะไรที่มันยังไม่ถูก fulfill มีโอกาสอะไรที่ยังเป็นไปได้ ถ้าคิดเจอโอกาสปุ๊บ ผมว่าจุดเริ่มต้นคือต้องเริ่มลงมือทำ